สำหรับเกม Guardian Tales นั้นเป็นเกมแนวผจญภัย ซึ่งมีสิ่งสำคัญในการอัปเกรดตัวละครที่เก่งขึ้น เพื่อผ่านด่านยากๆในช่วงหลังๆได้ดียิ่งขึ้น แล้วอะไรล่ะที่จะทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นได้บ้าง วันนี้ Level ไฟว์ มีคำตอบไปฟังกันเลย แน่นอนว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะเจอปัญหาในเรื่องของการผ่านด่านต่อไม่ได้ ตัวละครไม่เก่งพอเล่นโคลอสเซียมก็ไม่ชนะคนอื่น หรือการลง arena เองก็ยังแพ้คนอื่นอีกเช่นกัน แล้วจะมีอะไรบ้างที่จะทำให้ตัวละครเรานั้นเก่งขึ้น ซึ่งวันนี้พี่จะรวบรวมวิธีการอัปเกรดตัวละครของเราเนี่ยให้เก่งขึ้นได้มากถึง เจ็ด วิธีด้วยกัน แล้วจะมีอะไรบ้างนะผมเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่วิธีที่หนึ่งกันก่อนเลยละกัน วิธีที่หนึ่ง การเพิ่มเลเวลตัวละคร ซึ่งแน่นอนว่าการเพิ่มเลเวลตัวละครนั้นเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการที่จะทำให้ตัวละครนั้นเก่งขึ้นเป็นอย่างมากนะครับผม เพราะยิ่งเลเวลตัวละครเยอะขึ้น ก็จะทำให้ตัวละครนั้นเก่งขึ้น และเกมนี้เองเนี่ยมีขีดจำกัดในการเพิ่มเลเวลตัวละครได้สูงสุดถึงเลเวล เก้าสิบสอง ด้วยกัน และจะเพิ่มได้จากที่ไหนบ้างล่ะ ส่วนแรกเลยก็คือการผ่านด่านใน world ต่างๆ ทุกครั้งที่เราเคลียร์ world ในแต่ละ world แล้วเนี่ยก็จะมีการปลดล็อกขีดจำกัดสูงสุดของตัวละครให้เราถึง ห้า เลเวล สาม เลเวล แล้วแต่ละ world เลยเนาะ ซึ่งในช่วงแรกก็จะเพิ่มถึง ห้า เลเวลด้วยกันนะฮะ ไปจนถึงสูงสุดที่ แปดสิบเจ็ด เลเวล และนอกจากนี้เองตัวเกมยังมีระบบการข้ามขีดจำกัดตัวละครอีกด้วย หลังจากนั้นที่เราอัปเกรดตัวละครครบแล้วเนี่ยเป็นระดับ ห้า ดาวนะครับผม ก็จะมีปุ่มในการข้ามขีดจำกัดตรงด้านขวานั่นเองนะครับผม การข้ามขีดจำกัดเนี่ยจะต้องใช้คริสตัลฮีโร่ในการข้ามขีดจำกัด ซึ่งหนึ่งตัวละครเนี่ยสามารถข้ามขีดจำกัดได้ทั้งหมด ห้า ครั้งด้วยกัน ครั้งละหนึ่งเลเวล ก็จะทำให้ตัวละครของเรานั้นสามารถปลด limit ได้ถึงเลเวล เก้าสิบสอง กันเลยทีเดียวสำหรับ patch ปัจจุบันนี้ หัวข้อที่สอง การอัปเกรดดาวตัวละคร การอัพดาวตัวละครนั้นเป็นเรื่องที่ไม่ได้ยากมากจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้ง่ายมากจนเกินไป ซึ่ง Guardian Tales เนี่ยจะมีฮีโร่อยู่ทั้งหมด สาม แบบด้วยกัน ฮีโร่ที่เริ่มต้นที่มีแค่ หนึ่ง ดาว และ สอง ดาว รวมถึง สาม ดาว ที่เป็นตัวละครที่เก่งที่สุดภายในเกมนี้ จะเป็นขั้นสูงสุด ซึ่งฮีโร่ทั้ง สาม แบบนี้เนี่ยสามารถพัฒนาดาวได้จนถึง ห้า ดาวด้วยกันเลยทีเดียว แต่ก็ยังมีฮีโร่บางตัวที่มีการอัปเดตเข้ามาใหม่ของตัวละคร สอง ดาว ที่ยังสามารถปลดขีดจำกัดสูงสุดได้เป็นตัวละครดาวเขียว ซึ่งปัจจุบันเนี่ยจะมี สี่ ตัวละครด้วยกัน ฮีโร่เหล่านี้เองก็มีความเก่งกาจที่ไม่แพ้ตัวละคร สาม ดาวกันเลย ซึ่งการอัพดาวตัวละครนั้นก็ทำได้ไม่ยาก เพียงแค่เราหาเศษฮีโร่ตัวนั้นๆ ทำการอัปเกรดและวิวัฒนาการไปเรื่อยๆ จนกว่าจะครบ ห้า ดาวนั่นเอง แล้วเศษตัวละครเหล่านี้เนี่ยจะหาได้จากที่ไหนบ้าง อาจจะมีไม่มากเท่าไหร่ก็จะมีดังนี้เลย ส่วนที่หนึ่ง ดันเจียนรอยแยก จะ drop เศษตัวละครธาตุนั้นๆ ที่เราทำการฟาร์ม และจะมีการ drop เศษตัวละคร สองถึงสาม ดาว และจะมีทั้งหมด สาม ดันเจียนด้วยกัน ดันเจียน skill drop ฮีโร่ธาตุดิน และไร้ธาตุ ดันเจียนลุยเดี่ยว drop ฮีโร่ธาตุไฟและธาตุแสง ดันเจียนลดความเสียหายจะ drop ฮีโร่ธาตุน้ำและธาตุมืด นอกจากนี้เองในดันเจียนเหล่านี้เนี่ยยังสามารถเลือกเศษตัวละครที่เราต้องการจะให้ drop จากดันเจียนเหล่านั้นแบบตายตัวได้ด้วย เพียงแค่เลือกหัวข้อการตั้งค่ารางวัล และเลือกเศษฮีโร่ที่เราต้องการ ส่วนตัวละครสองดาวในบางธาตุเนี่ยที่มีมากกว่าสี่ตัวละครด้วยกัน ก็อาจจะต้องเลือกสลับกันไปด้วยนะ สุดท้ายในการฟาร์มดันเจียนรอยแยกนั้น ก็จะมีระบบ boost รางวัลที่เพิ่มอัตราการ drop ไอเทมจนถึง สาม เท่า ที่ยังสามารถทำให้เราเนี่ยฟาร์มตัวละครตรงนี้ได้ไวขึ้นถึงวันละสิบรอบกันเลยทีเดียว ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้เรานั้นประหยัดกาแฟในการฟาร์มได้อีกวันละสองร้อยกาแฟกันเลยทีเดียว ส่วนที่สอง การแลกจากร้านค้าความก้าวหน้าฮีโร่ ซึ่งในร้านค้าฮีโร่นั้น เราจะต้องใช้หินวิวัฒนาการแห่งความฝันในการนำเศษตัวละครเหล่านั้น เพื่อนำมาอัปเกรดตัวละคร ซึ่งในร้านค้าฮีโร่นั้น เราต้องใช้หินวิวัฒนาการแห่งความฝัน ในการนำมาแลกเศษตัวละครเหล่านั้น เพื่อนำมาอัปเกรดให้กับตัวละครนั้นขึ้นระดับ ห้า ดาวได้ไวยิ่งขึ้น ซึ่งเศษวิวัฒนาการแห่งฝันจะสามารถได้รับจากกิจกรรมทั่วไปของเกม Guardian Tales ที่จะมีในทุกๆสองสัปดาห์จะมาหนึ่งครั้ง และจะมีกิจกรรมเหล่านี้เนี่ยให้เล่นกันตลอดเวลากันเลยทีเดียว ทำการอัปเกรดตัวละครให้ขึ้นหน้าดาวนั้นเป็นเรื่องที่ง่ายกว่าที่คิด เรื่องที่สาม การปลุกพลังฮีโร่ การปลุกพลังฮีโร่นั้นจะเป็นส่วนเสริมที่ช่วยเพิ่มค่าสถานะต่างๆให้กับฮีโร่ รวมถึงสกิลติดตัว สกิลปาร์ตี้ และความสามารถพิเศษเพิ่มเติมที่ได้จากตรงนี้ค่อนข้างสูง ซึ่งในการปลุกพลังฮีโร่นั้นจะปลุกพลังได้มากหรือได้น้อย ก็ขึ้นอยู่ปัจจัยสองอย่างที่เราเคยพูดถึงก่อนหน้านี้ นั่นก็คือการอัพดาวฮีโร่ ทุกครั้งที่เราอัพดาวฮีโร่ขึ้นหนึ่งดาว ช่องของการปลุกพลังเนี่ยก็จะเพิ่มมากขึ้น และทุกครั้งที่มีการข้ามขีดจำกัดเลเวลฮีโร่ที่สามารถทำได้ตัวละครละห้าครั้ง ก็ยังเปิดจุดในการข้ามขีดจำกัดของฮีโร่เพิ่มเติมได้อีกด้วย ซึ่งตัวหินที่เราจะเอามาใช้ในการข้ามขีดจำกัดฮีโร่นั้นจะมาจากดันเจียนรอยแยก ดันเจียนปลุกพลังอันนี้นั่นเอง ในแต่ละวันเราสามารถลงดันเจียนนี้ได้ฟรีๆวันละสามรอบ แต่ถ้าเราอยากปลุกพลังฮีโร่ไวๆ เรายังสามารถใช้เพชรในการซื้อรอบเข้าได้ สามร้อย เพชรจะเพิ่มจำนวนสามรอบ และสามารถซื้อได้หลายครั้ง ในแต่ละวันเนี่ยก็จะมีหินในการอัพฮีโร่ที่แตกต่างกันไป ซึ่งตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันอาทิตย์ก็จะมีสลับกันไปตั้งแต่สีแดง สีเขียว และสีฟ้า เป็นต้น และสุดท้ายส่วนที่หายากที่สุดก็จะเป็นหินปลุกพลังในตำนาน ที่จะหาซื้อได้จากร้านค้าความก้าวหน้าของฮีโร่ ร้านค้าฝาขวดของคามาซอน และร้านค้าสัญลักษณ์ของนักล่า หรือบอสรัฐนั่นเอง ตรงนี้เนี่ยควรจะซื้อเก็บไว้ด้วยนะ เพราะหินปลุกพลังอันนี้เนี่ยหายากและใช้เยอะมากจริงๆ หัวข้อที่สี่ จะเป็นในเรื่องของการสวมใส่ไอเทมทั้งหมด ซึ่งจะพูดโดยรวมเลยแล้วกัน ฮีโร่หนึ่งตัวนั้นสามารถใส่ไอเทมที่ช่วยในการเพิ่มพลังได้ทั้งหมด หก ประเภทด้วยกัน ได้แก่อาวุธหลัก โล่ ซึ่งสามารถใช้ได้ในบางตัวละครที่ใช้อาวุธมือเดียว เครื่องประดับ ของสะสม relic โบราณ และการ์ดอีกสองช่อง ซึ่งไอเทมเหล่านี้เนี่ยล้วนมีความจำเป็นในการเพิ่มพลังให้กับฮีโร่ค่อนข้างสูงมาก โดยเฉพาะส่วนใหญ่ฮีโร่ตั้งแต่สองดาวขึ้นไปไปจนถึงสามดาว เกือบจะทุกตัวจะมีอาวุธประจำตัวของตัวเอง แต่ก็มีบางตัวในฮีโร่สองดาวที่ยังไม่มีอาวุธประจำตัวของตัวเอง ที่จะเพิ่มความสามารถให้กับตัวละครเหล่านั้นให้เก่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ยังไงก็ควรจะใส่อาวุธประจำตัวให้กับตัวละครเหล่านั้นเป็นหลักอยู่แล้ว ส่วนไอเทมอื่นๆที่เป็นสร้อยของสะสม relic โบราณ และการ์ดนั้น ก็ใส่ตามความเหมาะสมของตัวละครที่เราต้องการค่า option นั้นๆ และตีบวกให้สูงสุด เพื่อที่จะทำให้ตัวละครเหล่านั้นเนี่ยเก่งขึ้น ถ้าหากต้องการรายละเอียดในเชิงลึกในการอัปเกรดของพวกนี้เนี่ยอาจจะต้องลงลึกในอีกคลิปหนึ่งละกันนะครับผม ไว้ผมจะทำคลิปแยกออกมาให้เนาะ หัวข้อที่ห้า การอัพเสาบนปราสาทลอยฟ้า บนปราสาทลอยฟ้านั้นจะมีเสาอยู่สองชนิด ที่จะทำให้ตัวละครเรานั้นเก่งขึ้นได้ด้วย เพราะจะมี buff ที่เพิ่มพลังโจมตีและพลังชีวิตให้กับเรา ก็จะเป็นหอคอยแห่งกำลังและหอคอยความมุ่งมั่น ซึ่งจะสามารถอัปเกรดได้ถึงระดับสิบ จะมีพลังโจมตีและพลังชีวิตเพิ่มขึ้นถึง สิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว หัวข้อที่หก กองบัญชาการ Guardian เป็นอีกหนึ่งระบบที่เข้ามาในเกมที่จะช่วยเพิ่มพลังให้กับทีมของเรานั้นได้มากขึ้นอีกด้วย สามารถอัปเกรดได้สูงสุดเลเวลสามร้อย และเมื่ออัพเต็มแล้วจะเพิ่มพลังโจมตีถึง สามสิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ พลังป้องกัน สิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ พลังชีวิตอีก สิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยังไงก็อย่าลืมเข้ามารับแต้มในทุกๆวัน เพื่ออัพเลเวลกองบัญชาการให้เต็มเลเวลสามร้อยกันด้วยนะ ส่วนที่เจ็ดจะเป็นส่วนสุดท้าย และเป็นส่วนที่ทำได้ยากและใช้เวลานานมากที่สุด นั่นก็คือสมุดความรู้สะสมตัวละคร และสะสมอาวุธ ซึ่งตรงนี้จะแบ่งเป็นสองส่วนอย่างที่บอกไป ส่วนแรกจะเป็นส่วนของการสะสมฮีโร่ แน่นอนว่าเดิมทีแล้วเนี่ยเกม Guardian Tales นั้นออกแบบมาเพื่อให้เราเล่นเป็นการผจญภัยและสะสมตัวละคร แม้ในบางครั้งที่เราเปิดกาชาแล้วหลุดเรทมา อาจจะทำให้บางคนรู้สึกเสียใจ แต่รู้ไหมว่าตัวละครที่เราเปิดหลุดเรทมานั้น แล้วไม่ได้ใช้งานยังมีความสามารถพิเศษที่จะเพิ่มเมื่อได้รับตัวละครเหล่านั้นมาด้วย บางตัวละครแค่ได้มาก็เพิ่มพลังโจมตีให้แล้ว ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ บางตัวก็เพิ่มป้องกัน ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ บางตัวก็เพิ่มพลังชีวิตอีก ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ยังไม่หมด ทุกตัวละครเมื่อทำการอัพเลเวล อัพดาวจนเต็ม และปลูกพลังจนถึงจำนวนที่กำหนด ยังสามารถรับ status เพิ่มเติมจากตัวละครนั้นๆ ที่จะส่งผลให้กับตัวละครหลักที่เราใช้งานให้เก่งขึ้นอีกด้วย แต่ไม่ได้มีเพียงตัวละครสามดาวเท่านั้น ตัวละครสองดาวและหนึ่งดาวเองก็เช่นกัน ก็จะมี buff เหล่านี้ที่เป็นระบบสะสมที่จะช่วยเพิ่มพลังให้กับตัวละครของเราเป็นอย่างมากเลยทีเดียว ต่อมาในส่วนที่สองจะเป็นส่วนการสะสมไอเทมทั้งหมดภายในเกมนี้ จะมีตั้งแต่อาวุธ โล่ เครื่องประดับ การ์ด costume ของสะสม relic โบราณ ซึ่งต้องบอกว่าเยอะมากจริงๆ ในส่วนที่สองของสมุดความรู้ไอเทม ก็จะมีแบ่งแยกเป็นสองส่วนอีกเช่นกัน ส่วนแรกก็จะเป็นการรวบรวมไอเทมที่มีอยู่ทั้งหมดในเกมนี้ และจะแบ่งแยกประเภทไปอย่างที่เห็น ซึ่งการรวบรวมตรงนี้เนี่ยจะเพิ่มศักยภาพในด้านต่างๆให้กับตัวละครหลักของเรา อย่างเช่นอาวุธประเภทต่างๆ เมื่อรวบรวมมาได้จนถึงที่กำหนดแล้ว ก็จะเพิ่มพลังโจมตีให้กับอาวุธเหล่านั้น และอุปกรณ์ทุกชิ้นล้วนมีความสำคัญ ควรจะวิวัฒนาการจนถึงระดับดาวสูงสุดของแต่ละไอเทมก่อน เพื่อเปิดสมุดคอลเลกชันให้หมด แล้วค่อยเอาไปขาย หรือเอาไปทำอย่างอื่นทีหลัง ตรงนี้เองเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการเพิ่มพลังโจมตีจากอาวุธต่างๆ และเพิ่มเลือดจากการสะสมอุปกรณ์อื่นๆ และเพิ่มพลังป้องกันจากเครื่องประดับ รวมถึงการเพิ่มพลังชีวิตและพลังโจมตีจากชุด costume ที่เรามีขายในร้านค้าด้วย และสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการเพิ่มพลังโจมตีจากในส่วนของการ์ด ส่วนของ relic โบราณอีกด้วย ถ้าดูจากค่าสถานะตรงนี้อย่างดีๆแล้วเนี่ย ตรงนี้จะสามารถเพิ่มพลังโจมตีได้สูงสุดถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว ถ้าหากทำทุกอย่างครบแล้วนะ ต่อมาในส่วนที่สองก็จะเป็นส่วนของ Collection ส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เป็นการเก็บรวบรวมอุปกรณ์เป็นเซตต่างๆ ตามที่เขากำหนดมาให้ และอุปกรณ์หลายๆชิ้นเองก็ต้องตีบวกถึงเลเวล หกสิบ อีกด้วย ถึงจะสามารถปลดล็อก Collection บางอย่างได้ โดยเฉพาะอาวุธที่มีดาวสีเหลืองและดาวสีเขียวขึ้นไป จะต้องตีบวก หกสิบ ทั้งหมด ตรงจุดนี้เองก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ต้องใช้ทองและค้อนอัปเกรดจำนวนมาก ในการทำให้แต่ละเซตเนี่ยครบตามที่กำหนด แต่ทำแล้วคุ้มมากจริงๆ และเอฟเฟกต์ของแต่ละชิ้นนั้นก็จะบวกมาค่อนข้างเยอะมาก บางเซตก็บวกพลังโจมตี พลังชีวิต และพลังป้องกันตั้งแต่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไปจนถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กันเลยอีกด้วย เลยเป็นอีกส่วนหนึ่งที่หลายๆคนมองข้าม และไม่ได้มาทำตรงนี้ โดยเฉพาะมือใหม่ที่มีมากมายในช่วงนี้ด้วย นี่ก็จะเป็นทั้งหมดที่สามารถช่วยเพิ่มพลังและความสามารถให้กับตัวละครเราได้เก่งขึ้นสำหรับเกม Guardian Tales ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆทุกคน ถ้าหากชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ หากใครมีอะไรที่อยากจะขอสามารถคอมเมนต์และสอบถามกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ยังไงวันนี้ Level ไฟว์ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายน้องๆทุกคน